ทำไมตัว Premium ถึงขายสู้ตัว Smart ไม่ได้เนาะทั้งๆที่ทุกอย่างก็มีครบ กล้องรอบคันก็มีแล้ว เซ็นเซอร์หน้าก็มีให้แล้ว ระบบ Toyota Safety Sense ด้านหน้าก็ให้ครบเหมือน Premium Luxury ดิสเบรกก็ให้ทั้ง 4 ล้อ เตือนมุมอับสายตาด้านข้างก็มีมาให้ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดก็มีมาให้ ไฟท้าย LED พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential ก็มีให้ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮก็มีให้ พร้อมไฟ Ambient Light Dynamic Radar Cruise Control ทำไมตัว Smart ถึงขายดีกว่า ไปดูเหตุผลกัน หนึ่งด้วยอาจจะเป็นด้วยเรื่องราคา เพราะว่ามันจะแพงกว่า 75,000ว่าค่างวดมันต่างกัน 2 ราคานั้นกับอุปกรณ์พวกเนี้ยบางคนไม่ได้มองว่าแบบมันจำเป็นอะตัวกลางๆ อย่าง Smart ค่างวดถูกอุปกรณ์พวกเนี้ยเขาก็เลยตัดออก เขาไม่จำเป็นเพราะว่า Smart ก็ไม่ขี้เหร่แล้วเบาะหนังแบบเดียวกันอย่างนี้ มีกล้องถอยหลังให้ 3 มือใหม่เขายังงงพวกอุปกรณ์พวกเนี้ยมีรถคันแรกพ่อแม่ซื้อให้อะไรเงี้ยมือใหม่ทั้งหลายเนี่ยเขามองว่าตัว Smart พอแล้ว อุปกรณ์ไม่ต้องเยอะไม่ต้องซับซ้อนใช้งานง่าย นี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทำให้ตัว Smart ขายดีกว่าตัว Premium